อ๋อ อันนี้ปั๊มมันแม่นบ่นี่
แม่นครับ
นี่ครับปั๊ม ปั๊มคือจั่งปั๊มคีบเฮาคล้ายๆ กัน เวลาเฮายกเฮาอันนี้เฮาใส่หยัง ใส่รีโมทบ่
รีโมทครับ
ใส่รีโมทมันเป็นได อ๋อ มันจะเป็นคือจั่งของเครนเลยตัวนี้ อันนี้มันเด้อีหยังนี่
ไฟครับ
ไฟ อ๋อ ไฟ เอาเวลาเฮายก เฮายกจั่งใดหั่น อ๋อ ขึ้นวิดีโอให้มันปั่นซะก่อนแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วกดจั่งใดบัดนี้
กดเลยครับ
กดยกตัวใด
ยกตัวแรกครับ
ตัวนี้บ่
แม่น
นี่ครับ ยกขึ้น เอาเท่านี้ละ อันนี้ก็ดำประมาณนี้ ตัวดำจะเป็นตัว E นะครับ โอ้ บาดนี้เอาลงเป็นตัว W บาดนี้เฮาจะเอากระเช้าลง เฮาก็กดตัว D โอ้ ว่าเราฮอดยกเลยบ่ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมทีมงานใบบุญนะครับผม มาเบิ่งกระเช้าเพิ่นครับ โอ้ กระเช้า 8 ตัน มาเบิ่งการเทอ้อยนะครับ แบบใช้กระเช้านะครับผม โอ้ ใหญ่ ถือว่าใหญ่เลยล่ะ กระเช้ารุ่นนี้ 8 ตันนะครับผม อ๋อ ใช้รีโมทกดเอา เป็นระบบรีโมทนะครับผม อ้าว ไหล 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 โอ้ ถือว่าใหญ่เลยเด้นี่ 8 ตันนี่ เนี่ยฮะ โครงสร้างนี่ก็ทำมาดีมาก ล่มยากก็ได้กระเช้าครับ มันเขาเจ้าเฮ็ดจังไดบ่เนี่ยก็เฮ็ดดีเด้อบ่ balance น้ำหนักได้ดีมาก เรียบร้อยครับผม อันนี้เป็น คูโบต้า M108S นะครับผม พอเทแล้วก็สิไปตรงนะครับ มันมีรถสองคันเปลี่ยนกันพัดกัน คนละรอบคนละรอบไปนะครับ เดี๋ยวไปมึงกันนะเป็นเฮ็ดจังได นี่ครับกระเช้าก็จะเป็นจังซี่8 ตันบ่พิษนี่
ครับผม
อ๋ออันนี้ปั๊มมันเป็นบ่นี่
แม่นครับ
นี่ครับปั๊มคือจังปั๊มขีบเฮาคล้ายๆกัน เวลาเฮายกเข้าอันนี้เฮาใส่หยังใส่รีโมทบ่
รีโมทครับ
ใส่รีโมทมันเป็นไดโอ้เดี๋ยวขึ้นให้มึงไงเด้อ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่ บ่ว่าบ่เคยฮู้จักว่าเขาเจ้ากดไดอ๋อเนี่ย อ๋อมันจะเป็นคือจังของเคนเลยตัวนี้ อันนี้มันเด้อีหยังนี่
ไฟครับ
ไฟ อ๋อไฟ เอาเวลาเฮายกเฮายกไหนหั่น
ครับขึ้นวิดีโอมันครับ
ใส่เฮ็ดได้มั้งนะ นี่ครับ เดี๋ยวให้น้องคนสาธิตให้มึง
ตามครับ
สตาร์ทเดี๋ยวเนาะมันจะขึ้นบอกว่าสตาร์ท โอ้ยตกใจเสียงมันล้มอ๋อขึ้นวิดีโอให้มันปั่นสักวันมันวะ
แม่นครับ
แล้วกดจังไดบัดนี้
กดเลยครับ
กดยกตัวใด
เอายกตัวแรกครับ
ตัวนี้บ่
แม่น
โอ้นี่ครับขึ้นแล้วกดลงตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อ
การดำครับเอาดำ
อ๋ออันนี้ดำเขาต้องเอาขึ้นด้วยกันมาเขาจะกดดำ
ดำไม่เลย
ดำเลยก็ได้เห็นป่ะอ๋อแล้วก็ลงกดตัวไว้
แม่นครับ
โอตัว W อ๋อมีเท่านี้
ครับ
โอ้เพิ่งจะได้ลองเฮ็ดได้ครับเนี่ยอ๋อคุ้มกดมันมี
ยกขึ้นยกขึ้นเลยก็ได้ครับ
อ๋อมันสิบ่ล่มบ่
บ่
ฮะ
บ่ลงลง
นี่ครับยกขึ้น
เดี๋ยวมาเล่นครับ
เอาเท่านี้ละ อันนี้ก็ดำประมาณนี้ ตัวดำจะเป็นตัว E นะครับ โอ้ บาดเอาลงเป็นตัว W บาดเขาจะเอากระเช้าลงเขาก็ตัวกดตัวดี ก็เฮ็ดง่ายซะละครับบ่มีอิหยังซับซ้อนปานใด ก็ถือว่าเขาเจ้า balance ส่งมาได้ดีเลยอ่ะ เวลาเขายกขึ้นสูงมันก็บ่ค่อยล้ม เอาละ
น้ำหนัก
ฮะ
ที่ท่วงมาอยู่
อะไรก่อน
มีตัวท่วงมาอยู่ก่อนน้ำหนัก้
โอ มันมีตัวทวง
แม่นครับ
โอ้
เรียกก้อนน้ำหนักมัน
อ๋อสรุปแล้วครับมันใส่PTO ปั่น
แม่นครับ
อ๋อแล้วก็กับปุ่มกดก็มีเท่านี้แหละครับ กดขึ้นกดลงแล้วก็กดดำกด อันนี้กดขึ้น โอ้ พัดลมเฮ็ดไปดี <laughs> โอ้เที่ยวแรกนะครับนี่ผมได้มาทดสอบนะครับ โอ้อันนี้เวทดิ โอ้ถึงว่ามันบ่ค่อยล่มนี่ครับเวททวง จักลูกก่อน ก้อนนะจักกิโลนี่
ก้อนนึงบ่รู้ครับ
โอ้มันต้อง
รู้แต่ว่าหนักหนักอยู่ดอก
จะว่าโอ้ บ่เป๊ะตันพุ่นบ่
มันเอาตัวนั้นอยู่มันเอาดำอยู่
เออ เป๊ะตันบ่นี่เนี่ยไอ้ว่า
ดำหนักหนัก เป็นสูงกับบ่เอียงนี่
โอ้ โอ้มันใส่ว่าอยู่มันคือบ่ล้มไอ้ว่า แล้วเวลาเฮาแล่นเปล่าๆเนี่ยมันบ่หนักข้างเดียวบ่
บ่ครับ
โอ้เขา balance ดีเนาะเขา balance ปากทางพุ่นพร้อมเนาะ
แม่นครับทางนั้นก็หนัก
เพราะว่ากระเช้ามันเอียงเนาะ กระเช้ามันจะเฉียงไปทางนี้นะครับ
ทางนี้มันสิมีเป็นเสาไปในนี้มันสิพอดีกัน
มันสิบ่ดีกันเลยเนาะเวลาเฮายกมันก็สิบ่เทมาข้างเดียวจังซี่เนาะ
แต่ตัวนั้นกระเซ้าตัวนั้นสิบ่เห็นนั่นลูกเป็นลูกช่วงมันนี่มันเป็นรุ่นเก่ามันสิอยู่ข้างใน
อ๋ออีกรุ่นหนึงน่ะบ่
นี่ครับคันนั่นล่ะ
โอ้คันนั้นน่ะ
คันน่ะแม่น
โอ้รุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นรุ่นใหม่ก็รุ่นเก่า อันรุ่นเก่ามันสิเสียงมาข้างใน
แม่นครับ
มันสิบ่เห็นแบบนี้
มันสิบ่โผล่ออกมา
8 ตันติ
ครับ
หูจักราคามันบ่นี่
บ่รู้
เขาคือว่าตันละแสนบ่แม่นบ่วะ
ประมาณ
ราคาเท่าใดบ่ฮู้จักนะครับบ่รู้แน่ แต่ว่าเวทผมคิดว่าน่าจะมีตันหนึ่งอ่ะ สองก้อนใหญ่แฮง แต่เวทรถไถตันหนึ่งก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ครับ ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันนะ อู้ น่าจะเป็นเหล็กตันเหล็กหล่อนะ หรือบ่เขาเจ้าก็ <laughs> หรือบ่เขาเจ้าก็เอาปูนใส่บ่ <laughs> เห็นในคลิปไหม โอ้ ก็สิบ่แม่นดอกติเนาะ นี่ครับ กระเช้า กระเช้า 8 ตัน ตรงนี้มันก็สิเปิดได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นประตู เวลาเราเก็บอ้อยใส่กระสอบ เก็บอ้อยใส่กระสอบ เราก็เอามาเทใส่นี่นะครับผม เวลามันเหี่ยจากรถตัดน่ะนะ โอ้ นี่ครับ ระบบไฮดรอลิกกะบ่มีอิหยังซับซ้อนนะครับ น่าจะขับง่ายนะครับ ต้องเป็นคนที่แบบว่าขับรถไถเป็นเนาะ จังสิคล่องเวลาเฮาเข้าข้างรถจังซี่นะ มันจังสิบ่ได้ชนกับกระบะรถ แล้วก็มันก็จังสิระยะมันก็จังสิพอดีกันเนาะ ต้องคนเคยขับรถแหละ ถึงจะเฮ็ดได้ คันคนบ่เคยขับรถไถมากะ ก็มาเรียนรู้กันเอาก็ได้อยู่นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวมึงถ่ามึงอีกคันนั้นนะครับผม เดี๋ยวถ่าเพิ่นมาก่อน